สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับช่องบาวเบนกาฬสินธุ์ครับเมื่อนี้วันที่ สิบหก มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับเมื่อนี้บาวเบนพาพี่น้องนะครับมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนะครับชมพูบุตรนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมพาพี่น้องมาเช็คราคา เช็คราคาถามราคานะครับสอบถามนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกช่องทางให้พี่น้องนะครับที่มีความสะดวกนะครับ ที่อยากจะเลี้ยงงัวนะครับผมมาเช็คราคากันก่อนนะครับมาเบิ่งคลิปนี้กันก่อนนะครับผม สำหรับ ตลาดนี้นะครับเป็นตลาดที่บาเบนเคยมา ครั้งแรกนะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับผม เดี๋ยวสิเป็นจังไดพาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยครับผมไปเช็คราคาเบิ่งนะครับฝากพี่น้องกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บาวเบนด้วยครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งแม่แรกกันเลยครับแม่แดงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะขอไปถามราคาพอกันเลยครับ อ่ะนะครับ
งามเด้อเขาทางงาม
ครับ นะครับมาถามเบิ่งงามตัวนี้นะครับเดี๋ยว กำลัง นายหอยกำลังสอบถามอยู่นะครับผม แม่นี่ สูงนะครับสูงนะครับใหญ่นะครับผมแดงใหญ่นะครับถือว่าเป็นแม่งามเป็นตัวแรกที่ เขามาในได้ตลาดนี่คืองามเลยนะครับพี่น้อง ความสูงนะครับ
ซ้ำกันเลยครับตัวอยู่เงี้ย
อ่าอ่า
ขายอยู่ ขายอยู่บ่ตัวใหญ่ก็ใหญ่ขายอยู่บ่
นี่นะครับ อยากถาม คุณพ่อเพิ่นกำลัง
เรื่องหยังเรื่องหยัง
นะครับเป็นงัวที่งามนะครับเรื่องงามสวยนะครับผมสูงยาวเข้าดีนะครับ นี่นะครับอ้วนนะดีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พ่อเรา บอกกันครับผม บอกกัน ติดต่อซื้อขายกันก่อนนะครับเดี๋ยวพอเป็นจังสิถามให้นะครับ นี่นะครับ
เนี่ย
งัวงามนะครับเขามาก็ว่าเห็นงัวงามเลยนะครับผม เห็นนะครับเขามาก็เห็นงัวงามมาเลย อ่ะพ่อเจ้าบาทนะครับแม่นี่ครับ
เก้าห้าครับ
เก้าหมื่นห้าพันนะครับเนาะ
เสื้อซูเปอร์ครับ
ผสมซูเปอร์เอ็กนะครับ
ตายเอา
ผสมซูเปอร์เอ็กนะครับเป็นได้ลูกที่ใดแล้วครับเนี่ย
ตัวที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับอ่าได้จะเดือนแล้วพ่อ เดี๋ยวลดมากนะครับพี่น้อง
ของว่าจักกับตัวผู้เบิ้งหล่นเป็นผู้ไรนะ
เดี๋ยว นี่นะครับเดี๋ยวสิ
นั่นไทยบ่มีอยู่ทางนั้นหนามันนั่น
อ๋อ สีไล่ให้นะครับพี่น้องผสม
เอาตัวใหญ่รถออก
เออเดี๋ยวนะครับพอเขาหลีกรถก่อน
รถใหญ่รถใหญ่
รถใหญ่ครับเดี๋ยวหลีกรถใหญ่ก่อน
เออจังว่า
เก้าหมื่นหานะครับพี่น้อง
จับไว้ในม้วนอ่ะมันก็เล่นหลายคนแต่เงินเนี่ยเงินหลายเขาก็บอก
นะครับรถมาก
โอ้นายเท่าสองเท่านี่ไว้ แต่เงินเป็นล้านเขาก็ว่ายากกว่านั้นเหรอ
ผสมซูเปอร์เอ็กนะครับ
เงินสามล้าน
เก้าหมื่นห้านะครับผม
กลัวได้ละเสียกันอย่าเหยียบไปกินยายเด้เหม็นมันมือเจ้าเด้
อ่า นะครับ ผสม
นั่นละตายเอาเลย
เดือน ครั้งอ่าผสมให้หนึ่งนะครับเดือนสิงหานะครับผสมครั้งที่สอง
จะให้กระเทียอีไป
วันที่
ไปว่าแล้วก็ต้องถือกำกับเห็นว่าเขาญาติเอาไป
หก กันยานะครับผม
ว่าแม่นเขาไปอยู่
อ่ากำหนดคลอดวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมนะครับหกสี่นะครับแสดงว่าผ่านแล้วครับพี่น้องเนาะ
ไปอะไรเนี่ย ถือโตนไว้รถ
อ่าสูงเท่าไรพอแม่นี่
ปล่อยมันร้อยหกสิบขึ้นอยู่หรอก
สูงร้อยหกสิบขึ้นนะครับพอแล้วห้องไว้หกสิบห้านะครับผม อ่าหูออกโบดสวยงามนะครับสูงเงาเข้าดีนะครับผม
โอ้ผู้ที่เบิ้งหมา
อ่า ครับผม อ่าพี่น้อง พอมากตัวครับมานี่
หาเดือนกว่าละสองนี่ตัวหนึ่ง
มาสองตัวนะครับเอามาเบิ่งตัวที่สองกันเลยครับผม
ตัวที่สองสม เชฟสามหนึ่งตัวนั้น
ตัวที่สองผสมเคสสามหนึ่งนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้
อันนี้ก็ตัวนี้ว่าจะได้อัน เจ็ดเก้าเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดหมื่นเก้านะครับเนาะเจ็ดหมื่นเก้านะครับได้ลูกมากตัวแล้วครับพ่อ
แม่นเจ็ด ตัวที่สองค่าทองเพื่อน
ได้ลูกตัวที่สองค่าทองเนาะจักเดือนแล้วพ่อได้ละ
นี่ได้ไปครับ
ไป
มามาสายเข้าเดี๋ยวบนอยากสาย
ครับ
อ๋อ
วันผสมอ่าวันที่สิบสามนะครับเดือนเจ็ดนะครับ
เป็นเจ็ดเออ
สิบสามเดือนเดือนเจ็ด
หกสาม
หกสามนะครับผม
ออกเดือนสี่
ออกเดือนสี่นะครับโอ้
ยี่สิบสามเดือน
นะครับ แสดงว่า
หกสี่
ได้สี่หาเดือนแล้วเนาะผสมเค
โอ้ยได้หาเดือนแล้วนี่
หาเดือนแล้ว เค เอฟ สามหนึ่งนะครับผมอ่ะพี่น้องนะครับแม่นี่สูงประมาณร้อยห้าสิบพอได้บ่
ไม่ได้เยอะหรอก
อืมนะครับผม สูงร้อยสิบนะครับแดงงามสวยดีนะครับผม เดี๋ยวนะครับ อ่าเก้าสิบห้ากับเจ็ดกับเจ็ดสิบเก้าครับ
แม่น
กับเจ็ดสิบเก้านะครับเดี๋ยวให้พ่อฝากเบอร์โทรก่อนนะครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
แปดสี่หนึ่งเก้า
แปดสี่หนึ่งเก้าครับ
จันพันล้านเบอร์กองปราบ
จันพันล้านกว่ามานะครับอยู่อำเภอใดครับพ่อ
กุดชุมยโสธร
กุดชุมยะโสธรนะครับ อ่า นะครับพ่อรับประกันตำนี้สู้ยิงกลางเนาะ
ครับผม
อ่ารับประกันตำนี้รับประกันทองนะครับเนาะ นะครับผมจะไหนโทรมาถามพอได้นะครับเดี๋ยวเรื่องอีผ้ายางอ้อมเบิ้งวันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเจ็ดสิบเก้านะครับพี่น้อง นี่นะครับ
หลายซองเจ้าก็เป็นพระเอกก็เตี้ยผม
ครับ
ออกโทษทัดดีเลยตัว
นะครับ นี่เบิ้งช่วงทางนะครับเจ็ดสิบเก้านะครับอันนี้ตัวนี้ทองหาเดือนนะครับพี่น้องตัวที่สอง นะครับ สูงยาวเขาดีไงนะครับผม นะครับ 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 เดี๋ยว นะครับ เอาไปเบิ้งตัวต่อไปกันเลยครับพี่น้อง นะครับ นี่ให้เบิ้งตัวแม่แดงตัวนี้นะครับพี่น้อง อ่ะราคาหวานราคาบายตัวนี้ อ่ะ
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้านะครับสูงเท่าไรครับไอ้เนี่ย ร้อยสามสิบกว่านะครับเป็นลูกตัวใดครับไอ้นี่ ห้องหูพอมันป่ะครับ บ่หูพอนะครับเนาะห้องหาหมื่นหาเนาะครับเนาะ อ่ะนะครับผม
เจ้าบานครับ ท้องสาวครับ
ท้องสาวนะครับท้องเดือนละ
สี่เดือนกว่าเหรอครับ
ท้องสี่เดือนกว่านะครับ
ติงเล่
อ่า โอ้ผสมสติงดิเนาะครับ
ตรวจมาผ่านแล้วครับ
ตรวจมาผ่านแล้วลูก อ๋อลูกใหญ่แล้วนะครับเนาะ อ่ะนี่นะครับพี่น้อง ไอ้มากตัวครับมันนี่ อืมเดี๋ยวนะครับหายครบนี่หาจิบหานะครับเนาะตรงนี้เนาะ นะครับต่อหาจิบหาต่อรองเลยนะครับผม นี่นะครับมาสิ แดงดีนะครับ นี่นะครับ โคมนี่นะครับแปดหมื่นหานะครับแม่ลูกเนาะลูกเป็นตัวผู้ตัวแม่อะไร นะครับ นะครับ นี่เนาะโคมนี่แปดหมื่นหานะครับ นี่ นะครับ โคมนี่แปดหมื่นหานะครับแปดหมื่นหาลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้นะครับลูกตัวใดนะครับพ่อไอ้ ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกนะครับอ่ะ นะครับแปดหมื่นหาเนาะ นะครับได้ลูก แม่แม่นี่มันได้ลูกตัวอะไร
นี่ครับตัวที่สาม
ตัวนี่ตัวที่สามเนาะอืม
แม่งก็ขึ้นแล้วครับท่านจะสม
อ๋อถ้าขึ้นแล้วนะครับ
ขึ้นขึ้น
ขึ้นมาขึ้นโอ้
ลูกสองเดือนที่สามเดือน
ลูกสองเดือนสามเดือนขึ้นแล้วนะครับแปดหมื่นหาเนาะนะครับผม นะครับอ่ะนะครับผมเอาไอ้ฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
ศูนย์สามแปดสอง
ศูนย์สามแปดสองนะครับผมซื้อว่าไอ้ครับ
ครับครับ
พี่ท็อปนะครับอยู่อำเภอใด
ไม่ว่าดี
ไม่บดีนะครับผมขอบคุณอะไรครับไอ้ นะครับไปเลยครับ นี่นะครับ นะครับ ของแม่นี่ไรไปเลยครับพ่อ
ตัวนี้เอิ้นไปสามหกครับ
สามหมื่นหกนะครับเนาะสามหมื่นหกสูงประมาณร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบอยู่หรอก
ร้อยสามสิบนะครับจักเดือนแล้วครับเนี่ย
เมื่อปีกว่าครับประมาณอันปีครึ่งนี่ล่ะ
มี ปีเครื่องแล้วนะครับเนาะ
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเดือนนี่ล่ะ
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเดือนโอ้ใกล้สิผสมแล้วเนาะ
จ่อแล้วจ่อแล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้สิผสมแล้วนะครับพี่น้องใกล้สิผสมแล้วนะครับพร้อมมากตัวปะเนี่ย
พ่อกับมากันนี่ล่ะของของนี่ล่ะ
โอ้
เบอร์เดียวกัน
โอ้เบอร์เบอร์เบอร์เดียวกันจุ่มเดียวกันโอ้
ไทยพ่อละบ่
นะครับ
พ่อนี่ไทยพ่อไป
ท้ายท้ายแล้วครับแปดสิบห้าเนาะ
ครับครับ
พวกนี้ท้ายแล้วครับ
ตัวนี้เบอร์เดียวกันนี่ล่ะ
เบอร์เดียวกันนะครับอ่านะครับจะได้มาเพิ่มจุ่มเดียวกันนะครับติดต่อได้นะครับ
บ่ไกลกันต้นได้ได้
ผมว่าไก่ส่งให้ได้นะครับเนาะ อืมความสิผสมแล้วนะครับเป็นเป็น
ส่งฟรีครับ
ร้อยห้าสิบโลส่งฟรีนะครับผม
ห้าสิบกิโลส่งฟรี
ห้าสิบกิโลส่งฟรีนะครับ นี่ครับผม ได้สามสิบหกนะครับความสิผสมนะครับพี่น้องอ่ะขอบคุณอะไรครับ ไปต่อเลยนะครับ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวแม่ นี่ครับผม อ่าราคาเท่าไหร่นะครับพ่อ
นะครับเปิดไปสองแสนห้าห้าพันครับ
สองแสนห้าห้าพันนะครับผม สูงเท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ย
สูงร้อยห้าสิบบวกครับ
สูงร้อยห้าสิบบวกแล้วครับเป็น แม่สาวนะครับอายุเท่าไหร่นะครับ
อายุสิบเจ็ดเดือนครับ
อายุสิบเจ็ดเดือนพร้อมสิผสมแล้วครับเนาะ พร้อมสิผสมนะครับผม สองแสนห้าห้าพันเนาะ
ครับ
ครับเป็นลูกตัวใดเนี่ยครับเนี่ย
ปีใหม่ครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับผม ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับสูงยาวนะครับแดงดีนะครับผม นี่นะครับ โอ้พี่น้องจะได้ง่วงงามนะครับผม อ่ะมาเบิ่งได้นะครับตัวนี้ นะครับ อ่ะ อ่ะพอมากตัวครับมันนี่
เอามาสามตัวครับขายไปแล้วสองตัวครับ
ประมาณสาม ขายเราสองตัวนะครับเอา อยู่ขอยังอีกหลายป่ะครับนี่แบบนี้
เหลืออีกหลายตัวเลยครับ
อยู่ขอยังอีกหลายตัวนะครับเอาพี่น้องจะได้งามๆสวยๆอย่างนี้นะครับผมอยู่ขอกเพราะว่ายังอีกหลายตัวนะครับผมกันท่าตัวนี้เมื่อนี้ออกกันนะ
ครับผม
กันท่าอยากได้แบบนี้อีกมีขอกนะครับผมเอาพ่อฝากเบอร์นะครับพ่อ
อ่าศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
สามสามสอง
สามสามสอง
เจ็ดหนึ่งห้าสี่ครับ
เจ็ดหนึ่งห้าสี่นะครับ
เมื่อสารคามครับ
อ่าอยู่ สารคามนะครับเสื้อเสื้อพ่อครับ
อ่าพอขยะครับ
พ่อย่าเนาะ
ครับครับ
พ่อย่าสารคามนะครับครับขอบคุณอะไรครับพ่อเอา น้ำดีลึ่งดีนะครับสูงยาวเขาดีเป็น เป็นดาวไปเฮ็ดแม่บอกง่วงงามเหรอครับนี่ นะครับลูกซีไว้นะครับพี่น้องเอา นะครับ เป็นที่เด็ดเลยครับนี่ นี่นะครับ นะครับ สวยนะครับผมเอาถามตัวนี้นะครับว่านี่ เอาเบิ้ง
กล้วยเตี้ยครับกล้วยเตี้ย
กล้วยเตี้ยแล้วครับเนาะเอาไปไหนกล้วยเตี้ยนี่ครับจังหวะเลยพ่อตรงสิ
เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท
เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับนี่
ต่อได้สองมือ
<laughs> มาเลยพ่อ
ต่อได้สองมือ
ต่อได้สองมือคือว่ากัน
เอาต่อได้สองมือต่อมาเลย
ต่อมาเลยนะครับสองมือต่อมาเลยเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
เจ็ดสิบหกบาท
เจ็ดสิบหกบาท
เออ
เอานะครับ
เอาซ้ำนั่น
เอาสนั่นนะครับ
แม่นมันเป็นเจ็ด
มันเป็นเคสโอ้
เอาซ้ำนั่น
นะครับเอาเอาคีโชว์กันครับ นี่
เฮ้ยเฮ้ยหลังหักนี่ล่ะ
ครับ <laughs> นะครับผม เออไม่ได้ยักปีแล้วครับนี่ตั้งสิ
ได้สี่ห้าปีแล้วมั้ง
ได้สี่หาปีแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวมันหน่อยสิเนาะ สูงพ่อเมียดบ่
เมตรเมตรเมตรเส้นหนึ่ง
เมียดเส้นหนึ่งโอ้ <laughs> เป็น
ร้อยเอ็ดสูงร้อยเอ็ดเมตรเส้นหนึ่ง
สูง <laughs> เส้นหนึ่งนะครับเป็นข้วยแคะนะครับเนาะ อ่าสว่าสี่หาปีแล้วนะครับผมตัวผู้นะครับ นะครับ
แถวหกแล้วไหม
สิเขา
แถวหกแล้ว
แควหกเหลี่ยมแล้วว่าท่าน
ข้อขึ้นแล้วว่าข้อปูนเหรอ
นะครับ โอ้ มันมีลูกไปเต่าไปเลยครับเนี่ย
ฮะ
มีได้ลูกได้ยังบ่
ย่านมันเสื่องบ่ถึงบ่แต่ว่าคนจูงนี่เสื่องถึงแท้
คืน <laughs> บอกคือบอกให้มันมันเสื่องกันตัวแม่น้อยๆกันนี้ป่ะครับ
คันมีแม่เตี้ยมันอาจจะเสื่องถึง
โอ้เอานะครับผม ฝากฝากเบอร์ไว้นะว่า
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ศูนย์หนึ่งสามแปดนะครับ
ห้อยหมูละเอ็ด
อ้อยหมูร้อยเอ็ดนะครับพ่อ
ต่อได้สองมือครับต่อได้สองมือ
ต่อต่อต่อสองมือพ่อมากตัว
ตัวเดียวนี่แหละ
มาตัวเดียวกันแค่ไหนเนาะมันมีเคสเอกเอาดิ
แม่น เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท
เก้าหมื่นกับพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับเอาครับขอบคุณอะไรครับพ่อ
ตังน้ำไม้บอเอาทั้งนั้นล่ะคือเซเว่น
อ่ะ นะครับ ไปแล้วครับ เอามาเบิ่งลักษณะนี่กันครับเนี่ย อ่ะ นะครับ ตัวเล็กบาทเลยพ่อ
อยากหกหมื่นอยากหกหมื่นแปดไหมครับแม่ลูก
หกหมื่นแปด
ครับ ที่แม่สามหมื่นลูกลูกสามหมื่นแปดครับ
เอาแม่แม่ลูกเหรอครับ
แม่นครับ
อืมเป็นแม่ลูกกันเป็นลูกไหนเป็นลูกแรกบ่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับเป็น
หัวโลนแท้ครับ
หัวโลนแท้เป็นแม่ เป็นเป็นลูกเป็นตัวแม่นะครับ
เป็นตัวแม่ครับ
ลูกเป็นตัวแม่โอ้จะได้หกหมื่นแปดนะครับเนาะ
ลูกแรกแม่แม่ท้องว่างครับแม่
แม่ทองว่างนะครับ
ถ้าไปยางไปท้ายทั้งหลังให้แน่เบิ้งเงาหางเบิ้งหีให้แน่
ได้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 ครับผมนี่นะครับจะได้หกสิบแปด
ครับ
อืมต่อรองได้นะครับเนาะเป็นลูกตัวได้นะพ่อ ลูกซีไว้นะครับอ๋อนี่นะครับ นี่
เบิ้งเงาหางเบิ้ง
เบื้องเงาหางครับพี่น้องเบื้องเงาหางเบื้อง
หีดำครับนมสีเต้า
เออ นี่ดำนะครับตรงสีเต่านะครับ
ต้นแท้ครับ
นะครับ อืม นี่นะครับจากได้หกสิบแปดขันขันท่าแยกเลยพ่อ
แยกกะตีแม่สามหมื่นลูกสามหมื่นแปดครับต่อรองได้ทุกตัว
อืม ต่อรองในสู้ตัวนะครับ
ครับหูสั่นครับมา
โอ้ส่วน
โล้นแท้ครับบ่ได้เฮ็ดเขา
หล่นแท้นะ
ลูกได้หาเดือน
อืม สูง แม่นี่ประมาณสูงร้อยสามสิบกว่าเนาะ ร้อยสามสิบห้าหรือไปแม่นะครับเนาะ ลูกประมาณร้อยสามสิบนะครับเอานะครับ
ครับโล้นแท้ครับแข้งขาดี
โลนแท้ครับ นะครับ
หูสั่นครับ
คดีหูสัน พอมาสองตัวเนาะ
ครับผม
อ่ะพ่อฝากเบอร์นะครับพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสี่สอง
เจ็ดสี่สอง
แปดเก้าห้าเจ็ดครับ
แปดเก้าห้าเจ็ดนะครับ
ห้อยท่งสวัสดิ์บุรีครับ
อ้อยทุ่งทอดเบอรี่นะครับผมขอบคุณอะไรครับพ่อ
ครับโทรได้ตลอดนี่นะครับโล้นแท้ครับ
โทษได้ หล่นแท้เนาะครับเนาะ
แม่ท้องว่างครับพร้อมผสมเพราะว่ามันเป็นเพศแล้ว
อืมนะครับ นะครับรับประกันตำนี้พ่อ
ครับบ่มีตำหนิหยังครับ
มีจะ ว่ามีตำนี้ยังนะครับเนาะ อ่านะครับผม อยากได้จังโทรมาเบิ้งมาคุยกันนะครับผม
ครับผม
ไปหาเบิ้งต่อต่อไปกันเลยครับผม นะครับ โอ้หัวแดงดีครับเป็น นะครับเบิ้งตัวนี้จะว่าเลยพ่อ
สี่หมื่นโต
สี่หมื่นเก้าแล้วครับเป็นตัวตัวเดียวมันคือแม่ลูก ตัวเดียวสี่หมื่นเก้าได้ลูกตัวละพ่อนี่ ได้ลูกตัวนึงนะครับสูงเท่าไรเนี่ยพ่อ
ร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ ร้อยหกสิบห้านะครับ เคยได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วครับ
ลูกตัวหนึ่งขายออกไปว่างไหน
อ๋อขายออกไปเมื่อไรหันได้ได้ได้ผสมอีกไหม
สมแล้วครับ
ผสมตัวอะไรวะ
ได้สองเดือนสมบักไอ้ ตั้งแดง
ผสมกล้ามแดงอืม นะครับ ผสมได้สองเดือนแล้วนะครับเนาะ อ๋อผสมได้สองเดือนแล้ว นะครับพอมากตัว
มา หาตัว
มาหาตัวเอาเบิดแล้วบ่ อืมนะครับเดี๋ยว คุณพ่อเราขายกับต่ออยู่นะครับผม นะครับ สูงร้อยหกสิบห้าวะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นะครับเป็นว่าหัวโลนเนาะ หัวหัวโลนนะครับผม หัวโลนมามันลูกผสมนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวให้พ่อกำลัง บอก นะครับ เดี๋ยวนะครับพ่อกำลังนั่นอยู่เดี๋ยวห้องยางเอาเบิกตัวนี้มาก่อน อ่ะตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้เปิดราคากี่บาทนะครับเนี่ย พ่อ
หกหมื่นสองครับ
หกหมื่นสองนะครับสูงเท่าไรนะพ่อร้อยหกสิบป่ะ
ประมาณร้อยห้าสิบห้าครับร้อยห้าสิบห้าบวก
ร้อย ร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับเนาะครับ ออกดำๆนะครับหูออกดำๆดำแดงนะครับเนาะสูงเงาเขาดีนะครับได้ลูกมากตัวแล้วพ่อเนี่ย
ดำแดง ลูกสองตัวครับตัวสองติดท้องเงิน
ตัวสองติดท้องโอ้ ตัวสองติดท้องนะครับพี่น้องเอาหูดีๆนะครับ แล้วก็บาน ออกดีๆนะครับ
ครับเจเอ็ดครับ
โอ้ทับ เค เอฟ นะครับทับ เค เอฟ หกแปด อ่าได้จักเดือนแล้วครับเนี่ยทับได้จักเดือนแล้ว
สามเดือนครับ
สามเดือนนะครับ
สามเดือนสองมื้อครับ
ตรวจได้พอ ตรวจปะตรวจตรวจตรวจอันนั้นตรวจไปประกันท้องมาเนี่ย
ประกันครับพร้อมตรวจครับ
ประกัน พร้อมตรวจแล้วครับเนาะอืมนะครับ พอมากตัว
มาสองตัว
มาสองตัวตัวได้พอ ตัวพูดว่าแดงขึ้นตัวนี้ ตัวนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อฝากเบอร์ไปก่อนเดี๋ยวจะพาเบอร์ตัวนั้น ครับฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสาม
สองสี่ห้าสอง
สองสี่ห้าสองนะครับคุณพ่อครับ
พ่อเข้มครับ
คุณพ่อเข้มอยู่อำเภอใดพ่อ
อยู่อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
กสินครับ
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับกาฬสินธุ์ตีน้องงามนะครับพี่น้องเอานะครับมาเบิ้งข้างหลังนะ เบิ้งดากเบิ้งหางนะครับนี่ นะครับนี่นะครับ เบิ้งข้างหลังสูงยาวเข้าดีนะครับพี่น้อง นี่นะครับผม เบิ้งครับพี่น้องนี่ นะครับ ตัวนี้แหละพ่อเนียนวะมามกันเนียนวะ แม่น้อยเห็นปะ แม่น้อยนะครับตัวอะไรพ่อ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับสูงประมาณร้อยสิบป่ะ
ครับประมาณ
สูงประมาณร้อยสิบนะครับได้กี่ปีแล้วครับพ่อเนี่ย
เดียวครับ
ได้จักปีแล้วครับเนี่ย
งัวบ้านทั้งสองปีครับงัวอยู่ประมาณปีเจ็ดเดือนแปดเดือน
ปี ปีเจ็ดเดือนแปดเดือนคือพร้อมผสมแล้วนะพ่อ
ครับพร้อมผสมแล้วแต่ว่ามันเป็นหมาเป็นชัดแล้วครับ
อืม
งัว ครับ
พร้อมผสมนะครับเนาะ อ่า นี่นะครับผมเบอร์เดียวกันไหมครับพ่อ
เบอร์เดียวกันครับเลือกเบอร์ผมก็ได้เบอร์แม่ก็ได้
เบอร์เดียวกัน นะครับ มานำกันเบอร์เดียวกันนะครับ
ครับครับ
จะง่ายนะครับเอาขอบคุณอะไรครับพ่อ เดี๋ยวมาเบิ่ง ถามตัวนี้กันนะครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ นี่นะครับ
คนนี้ผู้ขายแสนกว่าคนนี้ก็ได้คนใหม่
นี่นะครับ
คนใหม่ขายแสนนึงนี่
พ่อ อ่าครบเรียงบาทเดี๋ยวพ่อ
ห้องสิบเอ็ดครับลูกละ
หก
แสนเอ็ดแสนเอ็ด
แสนเอ็ดนะครับแสนเอ็ดนะครับลูกตัวเป็นตัวผู้เนาะ
ครับแล้วบอก
ลูกแลมโบลูกแลมโบเป็นตัวผู้แม่แม่สูงเท่าไรครับร้อยเจ็ดสิบบ่
ครับผมร้อยเจ็ดสิบ
แม่ร้อยเจ็ดสิบได้ลูกแม่ตัวละพ่อเนี่ย
ตัวสองครับตัวสอง
ลูกตัวสอง ตัวถามคือทับไปเนี่ย
ครับ
ท่านได้ขึ้นแล้วครับเนาะสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับนี่ ลูกตัวผู้นะครับแดงซ้ำนะครับ อ่ะตัวแม่นะครับ มีตำหนิยังวะพ่อมีตำหนิปะ
บอกว่าพี่ตำหนิครับ
รับ รับประกันตำหนินะครับเนาะ
ตำหนิจะคนครับประกันตำหนิให้
อืมประกันตำหนินะครับเนาะ อ่าพอมากตัว
ฮะ
มากมากตัวครับเนี่ย
ที่ตัวที่ขายแสนเอ็ด
ตัวตัวนี้ขายไปแล้วเนาะ
ต้องแปดเดือน
โอ้ขายไปแล้ว แสนเอ็ดตัวนี้ขายไปแล้วแสนเอ็ดนะครับพี่น้องอ่ะตัวที่ขายนะครับเนาะสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะลูก นี่ลูกที่สอง นี่ลูกที่สองนะครับผมอ่ะ อ่ะ นี่นะครับสูงเง่าเข้าดีนะครับไงนะครับ สูงเง่าดีนะครับเอาเดี๋ยวพ่อฝากเบอร์นะพ่อ
เบอร์เบอร์ เอาเบอร์แล้วนะไม่ยิน
แม่นะครับฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามเก้า
สี่สามเก้า
ศูนย์ห้าสามหก
ศูนย์ห้าสามหกนะครับ
ทีมงานแมรี่เด้อ
ทีมงานแม่ลีนะครับ โย
อยู่จังหาร
โยจังหารร้อยเอ็ดนะครับผม ขอบคุณหลายครับแม่ครับ ครับ จังไหนโทรมาหาแม่ได้นะครับผมตอนนั้นพ่อเป็นขายไปแล้ว ขายไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ผ้าสีผ้าเบื้องดากเบื้องหลังให้เบื้องนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จ้าตัวนี้น้องมีหาเต่าแล้วพี่น้องเด้อ นี่นะครับ นี่ครับขอบคุณครับไปเอา ไปกันต่อเลยนะ
ไปทางไหนเนาะพี่น้องทางมันน้องเมฆมาหาเด้อ อายุก่อนด้วยการนี่
เดี๋ยวไฟเบิ้งว่าเขานะครับ
อยู่ทางมันน้อง
เบิ้งเบิ้งว่าเขาโดดแล้วนะครับพี่น้อง
อยู่ก่อนด้วยการ
เบิ้งว่าเขานะครับ ตรงงัวขาวนะครับ ไปไปไหนพ่อไปไหน จักบาทนี่
อัน ขายขายลูกมันเหรอครับ
จะขายลูกมันมั้ง
เอาขายห้าร้อย
เดี๋ยวพ่อกำลังติดต่อรองกันอยู่นะครับผมไปถามเบิ้งว่าขาวนะครับผมบ่ได้เบิ้งเห็นว่าขาวยังไงสีตำรวจแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อกำลัง ถามอยู่นะครับ ราคากันอยู่ ขายไปดิพ่อขายไปนี่
ขายแต่ลูกมันครับ
ขายแต่ลูกมันแม่มันราคากี่บาทครับ
แม่มันห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสามนะครับได้ลูกไม่ตัวแล้วครับแม่มันนี่
ลูกสองครับ
ลูกสอง
แม่มันทับเหรอดิ
แม่มันทับ สูงตัวใดนะครับเนี่ย
สูงร้อยหกสิบ
ว่าสูงร้อยหกสิบนะครับเนาะ นะครับอยากได้แม่ขาวๆสินะครับเดี๋ยว นะครับคุณพ่อกำลังโทรศัพท์อยู่นะครับผม นี่ สูงเงานะครับสีแดงเออสีขาวนะครับอยากได้งัวขาว ครับพี่น้อง เอานะครับ
ขายลูกมันเหรอ
อืม
เจ็ดพันนี่
นี่นะครับ เอาพ่อฝากเบอร์ไว้นะครับพ่อเพื่อพี่น้องสนใจครับ นะครับตาน้อยนะครับโน่นให้นะครับศูนย์ หก สี่ ห้า สอง หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง แปดนะครับผมอยากได้ว่าขาวเสียงว่าขาวงานมาเสียนะครับ
ประกันห้องแล้วนี่
นะครับท่องตัวได้พ่อ
ห้องบักอันสติงครับ
สติงเร่นะครับทองสติงเร่นะครับเอาหางว่าขาวจังสีนะครับเห็นแต่ว่าแดงมาดูแล้วนะครับว่าขาว นะครับ เทก้อแดงนะครับขอบคุณอะไรครับพ่อ นะครับ นะครับ ไอ้แม่นี่ไลฟ์ไปเลยนะครับไอ้
แม่นี่ ห้าสิบสามครับ
ห้าหมื่นสามนะครับเนาะได้ลูกตัวแล้วครับนี่
ม่านสาวครับ
ม่านสาวนะครับเนาะ ม่านสาวจักเดือนแล้วครับไอ้
สี่เดือนครับ
ม่านสาวสี่เดือนนะครับผม ม่านสาวสี่เดือนนม ม่านสาวสี่เดือนนะครับผสมตัวได้ไม่ได้
ผสมผสมตัว
ครับ ผสมตัว โอ้ผสมตัวบามันไว้คือบาซิน
บามันครับ
บามันนะครับผสมตัวบามันนะครับ ไอ้แม่ตัว
ผมมาเจ็ดตัวครับ
เบิร์ดแล้วมั้ง
สองครับ
เหลือสองได้ตัวได้อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนะครับ อ่าตัวนี้เท่าไรกันเนาะ
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามนะครับสูงร้อยสี่สิบวะ ร้อยสี่สิบบวกนะครับหาสาม ม่านสาวนะครับผมเอานะครับ เพิ่งเอานะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับให้เพิ่นย่างให้เบิ่งนะครับตัวนี้บาทได้
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้านะครับเป็นหัวโลนนะครับเนาะ สี่หมื่นเก้าหัวโลนนะสูงประมาณร้อยสี่สิบบ่ครับร้อยสี่สิบบ่สามารถซ้ำกันนะครับร้อยร้อยยี่สิบนะครับอายุปีแล้วครับนี่ ปีหกเดือนนะครับถ้าได้ผสมเนาะ เลี้ยงอีกจัก สี่เดือนห้าเดือนก็สิผสมนะครับเนาะประมาณนั้นนะครับเนาะ นี่นะครับ พวงโฮโลนนะครับผม สีเปลือก เปลือกเขานะครับพี่น้อง อ่ะ นะครับผม เบิ้งเบิ้งออมเบิ้งไทยเบิ้งยังนะครับน้ำดีอ่ะ เดี๋ยวนะครับโอ้ นี่นะครับหางใหญ่ดีนะครับใหญ่สมโตดีนะครับหางสวย นะครับ นี่ครับนี่ นะครับ เอาไอ้ฝากเบอร์ไว้นะครับผู้ได้ฝากเบอร์ นะครับผม ฝากเบอร์โทรนะครับไอ้
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามสาม
สามสาม
ห้าสองแปดเจ็ดสี่ครับ
สามสองแปดเจ็ดสี่นะครับ
ห้าสองครับ
ห้าสองแปดเจ็ดสี่นะครับชื่อว่าพี่ครับ
อาจครับ
พี่อาจนะครับอยู่อำเภอใด
อาจจะมาครับ
อาจสามารถนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอ่ะ ขอบคุณอะไรครับไปไป เพิ่งไปเรื่อยนะครับ นะครับ บรรยากาศคือคักคนหลายครับพี่น้องคนหลายดีครับครับโอ้ขออนุญาตจิบน้ำจะเข้าก่อน บรรยากาศดีคือคักคนหลายวันนี้ครับเศรษฐกิจ กำลังดีนะครับพี่น้องขอมาซื้อมาขายนะครับอาจจะเป็นครั้งแรกที่บาเบียนได้เคยมากกันเลยครับแต่ว่า คนหลายดีนะครับพี่น้องเป็นแต่ว่าเบิ่ง ช่วงนี้พี่น้องก็
เอาสำหรับเจ้าของรถทะเบียนใบไม้สบฤษี
สถานการณ์นะครับ สถานการณ์
สามสอง แปดเจ็ดร้อยเอ็ด
โควิดนะครับพี่น้องก็ใส่
ใบไม้
แมสใส่หน้ากากกันอยู่นะครับผม
สบฤษี สามสอง
ดูข้างหน้าเขาก็มี
แปดเจ็ดร้อยเอ็ดเอาได้ยินประกาศแล้วคือรถ
แนวป้องกันนะครับพี่น้อง
นะครับ เออคือรถจะท่าเลยเด้อ
แนวป้องกัน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้บาเบนสิขออนุญาตนะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าบาเบนสิล่องไล่สดนะครับ
สำหรับ
พอดีเพิ่ง
เยี่ยม
สิไล่สดได้นะครับ
เอาผมเรื่องผมเรื่อง
ทาง YouTube เพิ่นเพิ่นแจ้งมาว่าบาเบนเริ่มไล่สดได้แล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ที่ไลฟ์สดนะครับผมขอบคุณครับ